สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับ วันนี้เดินทางไปที่จังหวัด ราชบุรีนะครับ อำเภอบ้านโป่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านไปชม วัวลานนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ได้รับคำแนะนำมาจากท่านผู้ชม นะครับ ซึ่ง ก็บอกว่าเป็นคอกวัวลานอีกคอกหนึ่งที่ น่าติดตามชมนะครับ เห็นบอกว่ามีจำนวนวัวลาน จำนวนวัวลานเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมเลยนะครับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ด้วยกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมถึงแยกกระจับนะครับ ตรง ก่อนที่จะเข้าบ้านโป่งนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะ ไปบ้านโป่งไปการ เลี้ยวขวาก็ นครปฐมกรุงเทพนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับ เจ้าของคอกวัวลานนะครับ บอกว่าให้ ขับผ่าน บ้านโป่งไปก่อนนะครับขึ้นสะพานลอยแล้วขับผ่านบ้านโป่งไปก่อน เดี๋ยวโทรถามอีกที ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็จะได้นัดแนะกันว่า จะเข้าไป บ้านท่านอยู่ตรงไหนครับเจ้าของคอกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ถึงสะพานลอยข้ามแยกบ้านโป่งแล้วนะครับ อพอข้ามแยกบ้านโป่งไปจะ โทรสอบถาม อีกทีนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ วัวลานคอกนี้นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับเดี๋ยวจะโทรคุย กับเจ้าของคอกนี้อีกทีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงตรงข้ามกับบ้านโป่งขาเหล็กอะ เลอะ
บ้านโป่งขาเหล็กอ่ามาอีกครับมาเรื่อยๆเลยครับ
เอะ ขับไปก็ขับ
ขึ้นสะพานมาเลยครับ
ขับไปเรื่อยกันนะ
อ่าขึ้นสะพานมาเลยครับขึ้นสะพานมาเมืองกาญนะ
อ๋อ
มาทางเมืองกาญนะครับ
ผมผมข้ามสะพานแล้ว
ข้ามสะพานแล้วมันมีสะพาน
เออข้ามสะพานที่จะเข้าบ้านบ้านโป่งอะผมข้ามไปแล้ว
อ่ามันมีสะพานหนึ่งครับมา
อ๋อมีอีกอีกสะพานใช่ไหม
ครับผม
อ๋อได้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 
ครับครับ
เดี๋ยวข้ามสะพานนี้นะครับ เดี๋ยวติดต่อ ของ คอกวัวลานในคอกนี้อีกทีนะครับ ซึ่งเจ้าของคอกวัวลานคนนี้ก็คือ เสี่ยผมลางเจริญนะครับ เสี่ยผม อ่าใกล้แล้วนะครับ ท่าผานี่เนาะ
อ่ามาครับครับปุ๊บปุ๊บมา
เดี๋ยวนะ ไม่ผิดเนาะ
ครับ มาแล้วครับ อ่า
ตอนนี้ผมถึงอันนี้ ร้านอะไรเนี่ยร้าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาเรื่อยๆครับ ซ้ายมา ไปได้ครับเดี๋ยวก็เจอครับ